เดี๋ยววันนี้เรามาทำ ทอดปลาต้มแม่ปลาส้มฟักนะครับของนี้บ้านหมี่เขานะครับ ชื่อแม่นองนะครับแม่นองนะสะอาด 100% นะครับ ส่วนประกอบก็อยู่ข้างหลังแล้วนะครับรายละเอียดก็มีอยู่นะครับ <coughs> ปลาต้มนี่เป็นที่ รู้จักกันดีนะครับที่อำเภอว่ามีจังหวัดลพบุรีเพราะเขาทำขายกัน หลายเจ้านะครับหลายเจ้า แล้วก็แพ็คอย่างดีนะครับ แพ็คอย่างดี นี่ครับเวลาเขาแกะออกมาก็ นี่นะครับ มันก็จะเป็นถุงอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแผ่นเป็นแผ่น แกะออกมานะครับ อันนี้ถ้า อยากให้เปรี้ยวนะครับไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับไม่ต้องแช่ตู้เย็น แต่ถ้ากิน นะถ้ากินเปรี้ยวๆ ก็ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆทีหลังแต่บางคนเขาก็หั่นเป็นชิ้นก่อนแล้วไปทอดนะครับ พูดถึงปลาส้มมีขายทั่วไปนะครับมีขายทั่วไปทั้งประเทศไทยเลยครับมีทั่วแต่เพียงแต่ว่าคนแม่ค้าเจ้าไหน ทำกินอร่อยและมีชื่อเสียงก็ อันนี้เราสามารถที่จะไปเปิดดูตามใน YouTube Facebook Google อะไรได้หมดนะครับ แล้วก็ถ้า ท่านสงสัยท่านก็สามารถ ไปที่ถิ่นเขาเลยนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนี่มันมีนะครับมันมี แม่ค้าคนไหนที่เขาอนุญาตให้เราไปถ่ายทำได้แล้วก็ เข้าไปดูได้นะครับ ส่วนคนที่เขาไม่อนุญาตเราก็ไม่ต้องไป ขอเขานะครับไม่ต้องไปขอร้องเขาอะไรทั้งสิ้นเพราะบางคนเขาหวงวิชานะครับ หวงวิชา การทำอาหารนี่ถ้าเราสานต่อนี่มันก็จะไม่สูญหายนะครับ แต่ถ้าไม่สานต่อนี่มันสูญหายหมดนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยคนที่ไปทำ เขาจะให้อร่อยเหมือนกับ ต้นตำรับมันคงยากนะครับคงยาก เพราะว่าสูตรแต่ละสูตรเขาจะไม่บอกกันหมดนะครับ มันจะไม่บอกหมดนะครับ เพราะมันจะต้องไว้สืบทอดสำหรับลูกหลานเขาเรื่องพวกนี้จะเป็นวิชาที่เขา สั่งสมประสบการณ์มานานนะครับไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็ จะเอาไปถ่ายทอดให้ใครแบบง่ายๆนะครับ ยกเว้นแต่ว่าบุคคลนั้นเขาไม่มีลูกไม่มีหลาน ไม่มีญาติพี่น้องหรือว่า ญาติพี่น้องเขาไม่รับช่วงต่อลูกหลานไม่รับช่วงต่ออย่างนี้ก็เขาก็จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นนะครับ อันนี้เราเอาไปทำไอ้นั้นก็ได้ใช่ไหมยำก็ได้ใช่ไหม ผ่าเป็นชิ้นๆนะครับ นี่ครับ นั่น เอาจานมาใส่แล้วมันติดอะไรเนี่ย ปลาส้มนั้นมันมีสองอย่างนะหนึ่งแบบไม่เปรี้ยวกับเปรี้ยวนะครับ คนที่ชอบแบบเปรี้ยวๆ ก็เลือกแบบเปรี้ยวมานะครับถ้าไม่ชอบเปรี้ยว ก็เอาแบบ ธรรมดานะครับธรรมดา ปลาส้มนะครับถ้ามาตลาดบ้านหมี่ก็เข้าไปข้างในนะครับ
ไม่ได้ซื้อ ต้มฟักก็ต้มตัวมาต้มกระเพง
ไปหาแผงที่ชื่อแม่นองนะ รับรองได้นะครับท่านได้ แน่นอนนะครับ เลือกซื้อเลือกหาได้ตามใจชอบแผ่นละ40 บาทนะครับ แผ่นละ40 บาท สำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ